คุณกับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดลองกันกับว่าเป๊ปซี่ใส่ขวดเล็กๆมันจะเป็นยังไงขวดที่ผมกินดินน้ำมันไอที่พูดกันที่มันอะไปรับชมขั้นแรก เติม ซูมซูมซูมกล้องเข้ามาซูมยัง
ยังไม่ซูม
ซูมยัง
ซูมแล้ว
โอเค เดี๋ยวกิ่งค่อยซูม กดนี่ก่อนนะ
ไม่ซูมแล้วเหรอ อึ๊บ
หนึ่งสอง นับซูมซูมนี่ครับ
โอ้
พอนี่ครับ
วิทยาศาสตร์ได้ก่อไว้ เต็มเลยค่ะ
ดูใหม่
ใช่
เนี่ยครับ
ดูใหม่
เนี่ยครับมันยัง เนี่ยครับ
เขย่า
กิ่งซูมทันนะเวลาที่พี่ก๊อฟเปิดฝาเนี่ย
อือฮึ
โอเค เนี่ยเป็นไรไหม
ไม่เป็น
เดี๋ยวผมจะทำฟอร์มพุ่งปี๊ดครับ เดี๋ยวแรงเกิน
ใครอย่าเร่งเกินนะคะ แล้วคุณจะเอาวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะคะ
เราน่าจะใส่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ มาเลยค่ะ
ประมาณหนึ่ง ครับ
บอกให้กิ่งซูมก็ต้องซูมนะ กิ่งนั่งลงก่อน
หนึ่งสอง
ซู
ซูมซูมซูม
ม อ๋อซูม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 เสร็จแล้ว
อ่ะ
เห็นแล้ว ซูม
เดี๋ยวผมมา รออยู่นี่แป๊บ
เลิกซูมแล้วเหรอ
ตามเอากล้องตามมา
แป๊บหนึ่ง ไปเลยค่ะ นี่ค่ะในบ้านของเรา
รับ3โปรกอล์ฟใหม่ป้ายแดงของไทยคือโปรแชมเปญเชอร์มานสันติวิวัฒนพงศ์โปรแจนวิชานีมีชัยและโปรปริมปวริษายกบัว รวมโปรกอล์ฟสาวไทย
เฮ้ย
อะไร
ห้องหัน กล้องหันไปหาพ่อใหญ่ โอ้ยจะล้ม ไปเลยค่ะปิด ปิดปิด ตามมันต้อง ตามไปเร็วค่ะ โอ้ย
อร่อย มา
ซูมได้ยัง
ยัง
บอกให้ซูมก็กิ่งซูมนะ
ยับใส่มันเต็มครับ ใส่ให้มันเต็มครับ
ซูมนะ
กี่กระซูนะ
สั่งให้กิ่งซูมนะ สั่งให้กิ่งซูม
ซูมซูมซูม
ซูม ซูมแล้ว
ครับเห็นไหม
ให้ฟอฟอง
นี่ซูมมาเห็นไหม
ซูมแล้ว
เดี๋ยว
นี่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดเลยนะคะ
มันต้อง ตกแรงอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
อันนี้มันตกเบานะ ไม่มีขึ้น เพราะว่าตกเบา
เดี๋ยวเปลี่ยนฝาก่อน ตาม
อันนี้มัน2 ขวด
เฮ้ยนี่อยู่บ้านเลยเอาอะไรกันเนี่ย
เอาอันนี้
เอาออกไปพอกินเลย
เสียงเบาๆนะครับ
อยู่ซูมอยู่
ซูมไหมนะ ไม่ต้องใช้แก๊ส
แก โอ้ย มันมาอยู่
ต้องมีประมาณมากนะครับ
มาสีขาวเป็นประกาศ
เปลี่ยนฝานะหนึ่งสอง เงียบเงียบนี่เปิด
เอ้า
เงียบเงียบ เอาแล้ว
เห็นฟอง
มันต้องใช้แก๊สมันต้องกินให้หมด
วิทยาศาสตร์ได้ค่ะ ต้องกินแกลส เกิดสารเอเคมีเอ แก๊สอร่อยไหมคะ อร่อยไหม วิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้นั้นเนี่ย ยายจงเกียน ซูมอยู่นะ
เราเขย่ากันนะ
สาว
เขย่านะครับ
หนึ่ง
เขย่าแล้ว
เดี๋ยว
จ้ามันกดหรือเปิด โอ้โหโอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
โอ้โห
โอ้ อย่างเท่
ครับก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับใครชอบดูกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับในทดลองมั่วของเราครับ <laughs> เดี๋ยวพามเช็ดครับ ก็ กิ่งซูมเห็นไหม ครับบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกัน